ตื่นเช้ามา หมอนเปียกโชกจนคิดว่าเมื่อคืนฝันถึงน้ำตก นอนน้ำลายไหลบ่อยๆแบบนี้ ผิดปกติหรือเปล่านะ ปกติแล้วทุกคนจะหลั่งน้ำลายขณะนอนหลับอยู่แล้ว แต่ที่น้ำลายไหลออกมาจนเปียกหมอน มักเกิดจากการที่ระบบประสาทควบคุมการกลืนทำงานน้อยลงขณะหลับ และริมฝีปากไม่ได้ปิดสนิท โดยเฉพาะในสาเหตุเหล่านี้
นอนตะแคง นอนคว่ำ แรงโน้มถ่วงพาน้ำลายไหลออกจากปาก นอนหงายอ้าปาก เป็นท่าที่น้ำลายมีโอกาสไหลออกมาได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะถ้าหายใจทางปากร่วมด้วย หายใจทางปาก เมื่อหายใจทางจมูกไม่สะดวก ร่างกายจะปรับไปหายใจทางปากแทน อาจเพราะเป็นหวัด คัดจมูก ภูมิแพ้ หรือโพรงจมูกตีบ ความเหนื่อยล้า พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้หลับลึกผิดปกติ กล้ามเนื้อทุกส่วน รวมถึงกล้ามเนื้อรอบปากและคอจะคลายตัวมาก ทำให้ควบคุมการกลืนและปิดปากได้ไม่ดี การง่วงนอนจัด หรืออยู่ในภาวะงัวเงีย เช่น ขณะดูทีวี หรืออ่านหนังสือเพลินๆ และเผลอหลับไป ต่อมน้ำลายทำงานมาก เช่น กินยาบางชนิด หรืออาหารรสจัดก่อนนอน
ถ้าไม่อยากให้หมอนเปียกตอนนอน ลองวิธีง่ายๆ ตามนี้ดู
เปลี่ยนท่านอน ลองปรับเปลี่ยนสลับการนอนหงายนอนตะแคง หรือยกหัวหมอนให้สูงขึ้นเล็กน้อย ล้างจมูกก่อนนอน หากมีอาการหวัดหรือภูมิแพ้ จะช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น งดอาหารรสจัดก่อนนอน ลดน้ำหนัก หากมีภาวะน้ำหนักเกิน โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ฝึกหายใจทางจมูกให้เป็นนิสัย ถ้ามีปัญหาเรื้อรัง อาจปรึกษาหมอหูคอจมูก หรือหมอฟัน
นอนน้ำลายไหลไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้ามันเกิดบ่อยอาจเป็นสัญญาณว่าเราต้องปรับพฤติกรรมบางอย่าง อย่าปล่อยให้หมอนเปียกซ้ำๆจนคิดว่าหมอนเป็นน้ำพุนะ เคยนอนน้ำลายไหลแบบตื่นมาแล้วตกใจไหม แชร์ประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมกดติดตามรู้ไว้เป็นต่อ รู้ทันสุขภาพใกล้ตัวแบบไม่ต้องให้หมอนร้องไห้ทุกคืน อย่างเช่น